เจ็บตูดเหรอ
ใช่กูเกลียด เฮ้ยเหมือนเดิมมีตรงสเปคเราเลยดูสิก็เหมือนกันอะ แค่นี้กับกูมันเหมือนกันอะมึงอะ
กูจะรู้ก่อนว่าซูเขียนอะ
กูจะมันเหมือนกันน่ะ
ซูมาซอนอเหรอ
เราก็จะเหมือนกันอะดูนี่สิ
เฮ้ยเฮ้ยสูมาปล้นเงินเหรออ้าวกูได้ยินนะเสียงมันตะไกลแหละ
อ้าว
กูได้ยินนะ
เข้าไปเอาเลย ว่ามึงอย่างงี้กูก่อนมัน เข้ามาตรงไม่ทักกูกับ เฮ้ยเกิดมาทอเกิดมาทอลกทอ น่าสลาด
งูต่างหาก
อ้าว นี่เราเป็นนักโทษ
มันเป็นนักโทษแล้วนะ
เอ้ยมันมาที่หลุมอะไรอะ อะไรอะเนียนปะนี่
เธอที่พวกนั้นเป็นคนหลายใจ
ที่รับเราสองคน ที่รับเราสองคน มึงเรื่องแปลงไม่รอกูเลย กูกลัวกู
ใครปล้นใครปล้นวะ เดี๋ยวไปหาตรงนี้ก่อน
นี่ ออกมาได้สักทีกูรอตั้งนานได้ไม่รู้วิธีได้ไงวะ
กูรู้ตั้งนานแล้วกูรู้ก่อนมึงอีกนะกูบอกให้
ไหน
มันจะมีท่อหนึ่งให้เรามุดไปที่ถ้ำอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยกูยิ้มเมื่อกี้กูเจอรถตำรวจด้วย ผ่านหน้ามาเลยเมื่อกี้ทำไงเนี่ยรถตำรวจมาอะ นอนเหรอ นอนด้วย
อยู่ท่อแล้วเนี่ย
นอนด้วย นอนแล้วเดี๋ยวคิดนะ อย่ายกมือไอ้เหี้ยนั้นไอ้เหี้ยนั้นให้อย่ายกมือโน่
ซูอยู่ตรงท่อเหรอ
โน่ยาโน่ยาโน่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  ยูยาถ้าอยู่ไม่อยากตาย กูเกลียดชุดนอนมากตอนนี้นี่
เขียดทำไมวะ
แต่นี่เสียงมันคุ้นมากนะ อุ้ยรู้สึกว่ามันจะมาแล้วเราต้องหนีจากตำรวจเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่ เราแต่งชุดอยู่
จะไปไหนวะ
โอ้ยใส่ชุดคู่เนี่ย มึงไม่มีเวลาใส่ชุดคู่แล้วมึงไม่มี
มึงจะหนีไปไหน มึงจะหนีไปไหน
นี่ อ้าวมันไปไหน
อ้าว มึงอยู่ไหนวะ
มานี่ มานี่มานี่มานี่
<laughs> ทางของกูที่ดี
นี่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 เราเป็นนักโทษนักโทษแบบผู้บ่าวสาว อะไร
อ้าวมึงอยู่ไหนวะ
อะไรมึงวนไปวนมากูสับสนมึง นั่นรถเราใช่รถมึง ชื่อก็จะมาจะมา
กูเห็นพวกมึงแล้ว
ตายกันซะตายกันซะ
มึงโดนจับแล้ว เข้ามาเลยเข้ามาเลย
นี่ก่อนนี่ก่อน
จะมาโดนมา กูนั่งกู
กระดุ้งกระดุ้งกระดุ้ง
ออกมา
เออ จะมาอย่าง จะเป็นไผ่คอยเป็นคนตดเขียว คอยเป็นคนตดเขียวโบของมูมิกาเดอร์ มีอย่าง
โอเค
นี่เขาเป็นคนตดเขียวนี่เขาเป็นคนตดเขียว
อย่าให้กูรู้นะอีนี่
เขาเป็นคนตดเขียวเข้าใจบ่
เปลี่ยนอาชีพแล้วกัน รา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 ไม่จับไม่ไม่จับไม่
โอ้ยจูดอสกูดีก่อน
นี่กูเจอ
แซช ตรงสเปคเลยสาธุขอให้สร้างบ้านเปิดกูวันที่11กูสร้างเลย
อะไร
งั้นกูสร้างบ้านเปิดกูแล้วต้องเป็นกูสร้างอ่ะต้องให้กูสร้างบ้านเปิดกู ไงกูสร้างก็เท่าถึงก็กูสร้างบ้านเปิดกู หรอกรู้ถ้าเกิดว่ามึงนึกบ้านอีนี่มันตามมากูก็เลยจะสร้างบ้านใช่ไหมวิเพจฉลาดมากมันฉลาดเกิดมาฉลาดอะไรอย่างนี้ โอ้กูจะไม่ได้กูรู้จะไม่ได้กูรู้กูรู้กูรู้ โอ้ตอนนี้ไม่ได้
ตัวตีหนึ่ง
นี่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 มันมาแล้ว
มึงเปลี่ยนอาชีพเหรอ
เอียงอ่ะอีปวก โบเลอร์หนี
นี่ค่ะว่าคุณโดนจับใช่ไหม ไปทำอะไรข้อหาอะไรขอดู
กูเลยจะไม่ได้
บอกลากันก่อนนะ
เมียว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  เมียว
ตรวจโควิดฮะ
ฮะ
ตรวจฮะต้องตรวจค่ะ
กูตอบเป็น
ตรวจก้อนนี้นี่
โอเค
10ยังจะกูอีก10 10ออกไปดิให้ผัวมึงออกไปหน่อย มึงไม่ตรงนี้มึง นี่
เรามาโหลดตกมาแล้วมึงมีเงินปะเนี่ยมึงมีเงินเติมปะเนี่ยกูจะถาม นี่กูถามมึงมีเงินเติมปะเนี่ย มึงไอ้เหี้ยคนนี้ก็เหมือนจะมึง
อ่ะ
มันเกลียดความรัก เอาถ้าเกิดว่ามึงสร้างบ้านมึงก็เหมือนจะว่ามึงอันรู้แผนที่มึง
ตรวจโควิดฮะ <laughs> ยังไม่ตรวจเลยมึงมาเร็วหันมา มึงหันมากูจะตรวจมึงออกมา
No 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 กูไม่ได้ตรวจ
อีนี่เอา
เอามันไปไหนแล้วไอ้พวกกูเนี้ยช่วยด้วย ขอด้วย
44
ขอด้วยช่วยขอเนี้ย
44
ช่วยขอเนี้ย
44ฮะ44อีนี่แค่มาตรวจโควิด ยาก ไม่
กูแอปแล้วแอปแล้ว เนี่ยพากูไปไหน เออบ้านมึงอ้าว
อะไร
มึงสร้างเองเด้อเพราะว่ายังมีเวลา นี่เราเป็นคนจนดีไหม เอาว่าสองคู่รักเรา
มึงจะวาร์ปกันไปไหนวะ
กูเกลียดไอ้เฮียนี่มากมันลมกดตรงกระโปรงกูนี่
กูเห็นแผนที่สุดละ
มึงสร้างเลยนะ สร้างเลย สร้างเลย เฮ้ยไอ้เฮียนี่เหมือนจานิมิกูเหมือนคาเนะอะคุณซานิมิคะสร้างเลยค่ะ ซานิมิ
อุ๊ยใครอ่ะคุณโซนิมีสร้างเลยค่ะอุ๊ย
คุณซานิมิอ้าว
แผนกูดีวะ
มันไปไหนวะ
เราดูก่อนแป๊บนึงมันออกยัง โอ้มันออกแล้วนะโอ้ยังมึงมันยังไม่ออก
มันอยู่ที่ไหน
มันไปไหน
ไม่รู้
ก็มันเขียนกูเนี่ย
คุณซานิมิ
อ๋อนี่ไงมัน
มึงไม่ทิ้งกู
ลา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 
คุณซานิมิ
กูจะตามให้มึงได้นะเว้ยขี่นี่
นี่กูทิ้งฉันมึงต้องตาย น่ะ โอ้เรื่องรำ
ลองมาว่ากูเป็นโควิดดีกว่า
ฮะ
กูเป็นโควิดอีโง่
โอเค
กูตัวมัน
กูใจอ่อน กูใจอ่อน <laughs> มึงเข้าไปสนใจเรื่องติดโควิดของมึงเขาสนใจเรื่องความรัก คนนอนดีกว่า นั่งเลย มันเป็นคนไทยหรือคนอังกฤษไม่คุยที่ถาม
คนอังกฤษโง่
ไม่เป็นคนไทยนะกูเชื่อว่าอย่างนั้นมันเป็นคนไทย
จิบิจิบิ
ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นกูเชื่อ
ตีนกูค่ะ
<laughs>
ตีนกูค่ะ
กูเชื่อนะหม่อมมอม <laughs> โอ้กูเชื่อกูต้องเท่จริงอ่ะ คุณซานิมิคะคุณจะพาฉันไปไหนคะ
มึงว่าเป็นไหนวะเก่งสินี่
อ๋อคุณซานิมิตั้งแต่มันพังแล้วนะคะมึงน่าสิหรือมึงสร้างใหม่ดีกว่านะคะ อ๋อสร้างใหม่ได้เหรอคะ ล็อกเลยค่ะบ้านเดี๋ยวมันมา <laughs> อ้าว มึงสร้างที่เดิมมึงสร้างข้างๆนี้ก็ได้มึงสร้างที่เดิมทำไมวะ มึงสร้างที่นี้ก็ได้มึงไปสร้างที่เดิมทำไมมานี่มาสร้างตรงนี้ นี่สร้างเลยตรงนี้
มึงขัดที่กูเหรออีงู
สร้างเลย
yes เนี่ย วะ มึงโดนจับนะ อีนี่มึงโดนจับแหละ
เมื่อกี้มันยังนึกคุณซานิมิคะ
สองผัวเมียมึงโดนจับ
จะพากูไปไหนโอ้ กูยังบอกเลยเวลากูยังมี โอ้คุณซันนี่มีที่บิดาเบิดเร็วจังเลยค่ะ
มึงโดนจับละ
พี่น่ะ อีกเดะ
มึงโดนจับแล้ว
ไม่บ้านหลังนี้ก็บ้านหลังหนึ่งอะเอาจริงๆปะ
ขอร้องเถอะไอ้มึงโดน
กูขอร้องบ้านปวดกูนะปวด
มาดีเมียมึงโดนจับ
ไม่มึงจับอีเหี้ยนี่กูไปไปได้มึงทิ้งกูมึงให้มึงจับอีเหี้ยนี่ไป
จับมึงอ่ะ
ไม่มึงจับอีเหี้ยนี้แล้วกูจะปล้นบ้านมันให้อ่ะ
ไหนไหน
จับอีเหี้ยเนี่ยอีเหี้ยหัวขาวนี่
ไหนอีเหี้ยวขาว มึงอ่ะมามึงโดนจับแล้ว ได้กูจะไปเป็นคนรับใช้ให้มัน
ไม่มึงอย่ามึงต้องเป็นตำรวจเลยจับอีเหี้ยนี่
มามึงโดนจับอันนี้มานี่มานี่พวกมึงออกมา
ขออุ้มมันเลยมึง ปิดไฟแปลกๆนะ มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมว่าตัวกูหนัก มึงจับมาเลยมึงจับมาเลยจับมาเลย
อะไรเหรอ แป๊บนึงนะ EP